โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox นะผม เป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้แล้วที่ผมทำนะ ผมทำคลิป Minecraft มาด้วยนะ ผมคลิป Minecraft มา 3 คลิป คลิป Roblox ก็นี่คือคลิปที่ 4 แล้วผม โอ้โห บอกเลยว่า ไม่ได้ทำยากครับ ไม่ได้ทำยากเลย ตัดต่อก็ไม่ได้ตัด แต่แค่ว่าแบบ ผมแบบ ทำคลิปแล้วมัน เมื่อกี้ผมเล่นเกมกับน้องอยู่ แต่ว่า ผมต้องมา ทำคลิปครับผมเพราะ ผมมีแผนว่าจะทำคลิป Roblox ไง แล้วผมอ่ะชอบเล่นแบบนี้ด้วย ผมก็เลยแบบ เล่นแบบนี้ลงคลิป ดีกว่า นั่นแหละเนาะก็ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบผมก็เลย มาเล่น แบบนี้นะผมแบบนี้ก็ชื่อว่า map My Prison นะผม ผมอ่านถูกไหม ไม่รู้นะผมขอโทษด้วยถ้าอ่านผิดนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีผู้ร้ายมาแล้ว4 คนนะผม แบบไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกจับโจรนะผมจับโจรได้แล้ว4 คน แล้วก็มีห้องขังตอนนี้ก็กำลังจะจับอีกคนนึงนะผมนะ กำลังจะจับอีกคนนึง จุ๊บ เฮ้ย คนนั้นมันทำอะไร คนนั้นมันกบดินฮะ มันจะหนีคนมันจะหนี มันสร้างรูเพื่อจะหนี พวกนี้มันสร้างรูเพื่อจะหนีกันบ่อย อะไรวะนะ โอเคผมต้องเช็คในห้องแล้วนะเผื่อบางครั้งมันขุดรูในห้องนะ มันก็พยายามจะหนีเอ๊ะ ผู้คุมเราเป็นผู้หญิง ไม่เป็นไรหรอกครับผม เดี๋ยวผมจะ ต้องสร้างห้องเพิ่มผมต้องสร้างห้องเพิ่มเพื่อให้สามารถเก็บนักโทษได้มากขึ้น ดีไหม แล้วผมสร้างตรงนี้เพิ่มนะผมนะ สร้าง ตัวอาคารนะผม เราเอากำแพงมาก่อนเลยนะ กำแพงสีเทานะผมนะ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บจุ๊บ ทีนี้ สองอันนี้ครับผม วางไป เป็นว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมนะ ผมไม่ค่อยมีตังค์นะ โอเคฮะเราก็จะได้ค่าเช่ารายชั่วโมงครับผมไม่ใช่ค่าเช่าหรอกเขาเรียกว่า อะไรอะ รายได้นะฮะรายได้รายชั่วโมง โอ้ก็ได้ชั่วโมงละ52โอ้เร็วนะฮะชั่วโมงในหนึ่งในเกมก็คือ1 นาทีในชีวิตจริงนั่นแหละ ก็ประมาณนั้น เอาเป็นว่าผมก็จะไป ลบพื้นนะผม แต่งอาคารสักเล็กน้อย ลบพื้นมาก็จะได้ตังค์เพิ่มทีละ2 2 2แต่เดี๋ยวผมก็ต้องทำพื้นใหม่ด้วยอันที่แพงกว่าเดิมด้วยพื้นหินนะคะโอ้โห ถามว่าใช้พื้นอื่นได้ไหมได้แต่ห้องอื่นเป็นพื้นหินหมดเลยไงเดี๋ยวนักโทษคนนี้จะน้อยใจอะค่ะว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นได้พื้นหินทำไมผมได้พื้นอันนี้อันนี้อันนี้ คือ นั่นแหละ ผมก็เลยแบบ พื้นหินไม่ต้องก็กัน เงินเรามีโอกาสติดลบด้วยนะครับผม เพราะว่าเรายังต้องจ่ายค่าเช่าให้พวกรปภ.เชฟ นั่นแหละครับผมนี่เชฟเหรอโอ้โห ต้องทำความสะอาดสักหน่อย ทำรก หน่อยเพราะ รกมาก โอ้ อาหารโอ้โห ผม ได้สร้างอ่างล้างหน้าไว้โอ้โห เข้าใจแล้ว ปิดผมลบตรงนี้ก่อนฮะ นี่ไง ตูบาฮะ ผนังนี่ก็เป็นผนังบาร์ ปะจุ๊บใส่เข้าไป สุดท้ายก็เฟอร์นิเจอร์ฮะ ของใช้ที่นักโทษจำเป็นก็คือชักโครกฮะ ชักโครกก็ไม่มีชักโครกขี้ไม่ได้
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
สองทุ่มห้านาทีครับแม่
อ่ะพอ2 ทุ่มต้องพอไหมอ่ะ
ก็ได้ครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ
แม่ก็เข้ามาด้วยดิ ไม่งั้นเสียงแม่ก็ต้องเข้าไปในคลิปด้วยดิเฮ้ยน้องท่าน